สีหน้าสดใสยังหล่อไม่เปลี่ยน ล่าสุด อ๋อม อรรคพันธ์ ปรากฏตัวครั้งแรกหลังหายป่วยโรคมะเร็ง เรียกได้ว่าแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง หลังพระเอกดัง อ๋อม อรรคพันธ์ ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา และทางด้าน อ๋อม อรรคพันธ์ ก็ได้ถอนตัวจากละครทุกเรื่องเพื่อไปรักษาตัวเอง ซึ่งก็จะมีทางด้านเพื่อนๆในวงการคอยออกมาอัปเดตอาการอ๋อม อรรคพันธ์ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่เป็นระยะระยะเสมอ ซึ่งอ๋อม อรรคพันธ์เองก็ฝากมาบอกแฟนๆทุกคนว่าอาการของตัวเองนั้นดีขึ้นแล้ว และจะกลับมาหาทุกคนในเร็วๆนี้ แถมอ๋อม อรรคพันธ์กังวลว่าแฟนๆจะหายไปอีกด้วย ล่าสุดทางด้านเพจร้านอาหารแอบแซบได้ออกมาเปิดภาพแรกอ๋อม อรรคพันธ์หลังหายป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีหน้าอ๋อม อรรคพันธ์นั้นดูสดใสและหล่อเหมือนเดิมมากๆ อีกทั้งยังดูแข็งแรงอีกด้วย อีกไม่นานคงจะได้เห็นผลงานในเร็วๆนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นพี่สาวคนสนิทกีตาร์ศิริพิษได้ออกมาอัปเดตอาการของอ๋อมผ่านไลฟ์สดอินสตาแกรม งานนี้หนุ่มอ๋อมยังได้เข้ามาดูไลฟ์สดนี้ด้วย ซึ่งมีแฟนคลับของอ๋อมได้นำคลิปมาโพสต์ลงในช่องทาง TikTok โดยเจ้าตัวได้เผยว่าพี่อ๋อมโอเคแล้วสบายดี อาการดีขึ้นเป็นลำดับ สดชื่นขึ้น จะพยายามขอร้องให้มาเล่นละครปีหน้า ปีถัดไปจะให้มาเล่นละครเดี๋ยวไปอ้อนก่อน รอพี่อ๋อมมา confirm อีกที อยู่ในช่วงดูแลร่างกาย แต่ในเรื่องการออกไปกินข้าวนอกบ้าน ก็บอกเขาอย่าพึ่ง เพราะเหมือนโควิดจะกลับมา ก็เลยเป็นการดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน อีกไม่นานปี 2 ปีจะกลับมาร่วมงานกับช่อง 7 ด้านแฟนคลับถล่มข้อความให้กำลังใจรัวๆ ก่อนที่กีตาร์จะได้พูดกลางไลฟ์ว่า ไม่ต้องให้กำลังใจแล้ว พี่อ๋อมหายดีแล้ว งานนี้ทำเอาหนุ่มอ๋อมได้พิมพ์ข้อความเข้ามาในไลฟ์ด้วยว่า ขอบคุณครับ